นะครับดูนะโทษนะครับน้องเจ็บข้างซ้ายนะครับ ผมเป็นผู้ปฐมพยาบาลนะครับ ผมก็เอาปลายผ้านะครับไปข้างที่เจ็บ อีกข้างหนึ่งพาดไว้ พาดไว้เจ็บแล้วเนาะ ผมก็จับแขนน้องนะครับ แตะไว้นะครับ แล้วเหลือข้างทำไงดี ถือไว้ไปโรงพยาบาลไป เอาสิ อีกข้างทำไงครับก็เอาขึ้นมาแล้วก็ ผูกจับคู่กันสิคะ คุกเข่าข้างๆทำการปลุกเรียกสองมือ กูเลยเข้ามาใกล้ๆตัวเขาเลย คุณคุณคุณ เรียกเลยคุณคุณคุณ ถ้ารู้ชื่อเรียกชื่อไม่รู้ชื่อก็คุณคุณคุณสองครั้งคุณคุณคุณ คุณคุณคุณ เงียบ ยกมือขอที่สามประกาศยกมือสมมติอยู่ในโรงงานแล้วกันผมให้ไปตาม safety ช่วยด้วยช่วยด้วย ชี้ไปเลย อยากชี้ชี้ใคร ชี้เลยครับตาม safety เอาเครื่อง AED มาด้วยอ่ะ ชี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย ตาม safety มาแล้วเอาเครื่อง AED มา
บอกได้ใครชี้ใครอ่ะ
ดรชมพู
โอเคตอนนี้เขาจะรับทราบแล้วเขาก็ทำวันนี้เขาไปเขาแล้ว